สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นกะพาพี่พาน้องมาหาเลาะกินเลาะบ้านนี่แหละครับหาอยู่หากินแบบง่ายๆครับผม มื้อนี้พามากินหยังครับ นี่ครับ หำบักมี่หรือบักมี่อ่อนครับผม บ่แน่ใจว่าหลายคนเคยกินบ่ครับบักมี่อ่อนเม็ดบักมี่อ่อนนะครับได้กินกับบักเมี่ยง เมี่ยงตะไคร้หรือเมี่ยงปลาร้าเนี่ยครับ ของแซ่บเลยเนี่ยครับหวานๆเม็ดหวานๆอ่อนๆกรอบๆนะครับเนี่ย นะครับ ไปตัดนำกันครับผม นี่ครับนี่นี่ครับบักมี่อ่อนครับผม ตัวน้อยพวกนี้มันจะแก่แล้วนะครับมันจะแก่ไว้แต่ลูกน้อยครับผม เราจะลองมาตัด จังสี่ครับ มี เอาไปกินครับผม ก็เป็นจังสี่ครับที่มันขึ้นแซมก่อนนะครับบ่ค่อยงามเลยครับ ครับลองเบิ่งครับผม ครับผม ครับลองไปปาดกันครับผม มาปาดมันมีครับผม นี่น้ำมันพืชนะครับผม ทามีดกัน กันยางครับผม ปาดง่ายๆเนี่ยแหละครับ โอ้ครับ หัวแก่อยู่ด้วยนะครับ อืม ครับผม ผมซับซับซับยางมันครับผม นี่มะนาวมะขามเปียกนะครับ เอาไว้แช่เม็ดมันจะได้บ่ดำ จัตุรัส พลัดถิ่นมากินแต่เม็ดมันครับผม ครับ กินกับปลาร้าสับ มันอ่อนมันนะครับ นะ สีก็ได้เสียบ ครับผม นี่ครับ จังสี่คนคนก็กินครับแต่หนุ่มจัตุรัสบ่มัก <laughs> มักกินแต่เม็ดนะครับนี่ นี่ครับเม็ดอ่อนๆเนี่ยครับ แช่ไว้มันดำครับ ครับผม ครับเราปอกกันต่อครับผม นี่ครับผม เป็นภูเลยครับ มีอ่อนครับ นี่ครับ ถึงท้องถึงท้องห้องจกจอกจอกจอก <laughs> นะครับ เมี่ยงปลาร้าครับกรอบๆเลยครับ มันอ่อนสิละครับ นี่ครับ มันอ่อน นี่ครับ เคยกินบ่เนาะพี่พี่น้อง ครับผม โอเค นี่ครับได้แล้วครับนี่ ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยครับมันจะได้ขาวๆนะครับกินแค่นี้แหละครับง่ายๆครับ วันนี้ก็จะไปทิมครับผม แช่ไปก่อนครับผม โอเค นี่ครับพี่น้อง ปลาร้าครับผม ได้ปลาร้าแมงดาครับผม เนื้อเมี่ยงตะไคร้ครับผม นี่ครับของแซ่บเลยครับ ไต่ต้นบักมี่ด้วยครับผมข้างสระเลยครับ นี่ครับ นะครับมากินน้ำกันครับผม ลองเบิ่งครับ นี่ครับผม นี่ครับ อืม กรอบครับผมแซ่บ นะครับ ปลาร้าแมงดาเลยครับนี่ ครับผม อืม อืม หวานครับ อืม ครับ อืม ครับ หวานดีครับเนี่ย อืม ครับผม นะครับ ผม อืม แต้มกลมหวานๆ นี่ครับผม อืม สุดยอดครับ เม็ดหวานๆอ่อนเลยครับ มีเมี่ยงตะไคร้ด้วยครับ อืม ครับผมแซ่บครับผมหวาน อืม อืม อ๋อ กินกันครับผม แซ่บๆครับพี่น้อง โอ้ย อืม แซ่บทั้งสองอันเลยครับ โอ้ครับ อืม ครับของแซ่บๆเลยครับเนี่ย อ่อนครับ